ลง raid guild แบบง่ายๆ auto แค่รู้ skill หลบ skill เป็นแค่นั้นพอ สำหรับใครบางคนที่แบบ ไม่ได้ต้องการของจาก raid มากนักแต่ อยากหลบได้หน่อยอ่ะ อันนี้ ถ้าใครมีที่มันตีเราหลบ buff อ่ะ ใส่อันนั้นนะ ผมว่า work เพราะว่ามังกรไฟฟ้ามันมี buff โจมตีด้วยเนี่ย แต่นี้มันเป็นในส่วนที่แบบ ไม่เป็นไรผมเพราะว่าผมตัวแทงผมใส่อมตะไว้อะ เพราะว่าหลังๆถ้าเกิดคะแนนที่มันสูงๆเนี่ยวงกลมแม่งแรงมาก ของก็ลองเซตกันดูอ่ะใครไม่มีประดับคีก็ใส่คีไปอันนี้ใส่คีไปให้หมดตัว damage หลักเราอ่ะ ไป auto หมดไปรอกด buff โจมตีอ่ะ โจมตีเร็ว ใครที่ไม่มีโนโฮจะเล่นยากอะนะ raid เนี่ย เรื่องกดสัตว์โจมตีเร็ว speed 35% นะ ใครมีกดตอนขัดด้วยนะ คิดมันระยะตีสั้นมันจะ อันนี้ผมพลาด ไป อันนี้แบบ อันนี้วงมัน ค่อนข้างกว้างอยู่ต้องระวังเลยนะ ติดขัดบอส กดบัฟตีเร็วไป
Restore the balance.
อุ้ย ไอ้ท่าพุ่งตรงเมื่อกี้มันจะสะบัดหลังนะเนี่ยนะ ต้องวิ่งไปทางเพื่อนให้ไว อันนี้ก็ท่าที่ คลาสสิก
Restore the balance.
วงกลม บิน ขัดบอส กดบัฟโจมตีไป กดได้ก็กด ใครอยากปล่อยออโต้ก็ปล่อย
Restore the balance.
โดน เฮ้ยแตก เฮ้ย ขัดบอส กดปั๊บไป ตีเร็ว โบ๊ะบะโบ๊ะบะ หลบวงกลม บินอีก เฮ้ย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  อุ้ย วงกลมเต็มเต็ม โอ้ยอมตะ เฮ้ยผิดเหลี่ยม ประมาณนี้แล้วกัน จบไฟฟ้าไป จริงๆมันมีวิธีเล่นตอนต้นเกมอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู อันนี้มันจะ boost damage ไว มาถึงปล่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ กดปั๊บนี่แล้วไปที่นี่ กดอันนี้ออกเรากด ulti อันนี้ เฮ้ยโหกดไม่ทัน นี่แล้วปล่อย กด speed ซัด มันจะ boost ไปเกือบเวล10เลย ถ้าทำคล่องๆแล้วอ่ะมันจะเป็นการ boost damage ช่วงต้นที่แบบเร็วมาก แต่คือมันยุ่งยากอ่ะเอาง่ายๆคนยังไม่คล่อง ก็ยังไม่น่าไหว ต่อไปมังกรใบ ผมใช้เป็นสไปนะอันนี้ ไอ้สองตัวนี้ถ้าใครมีนะคือก๊อตมากเลยนะผมบอกเลย ยาวๆ สำหรับผมนะยาวๆ ของก็ตามมีตามเกิด ใช้รูปแบบ critical ไอ้ประดับนี้ใครไม่มีอันไหนก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะ ไอ้เลทนี้มันจะไม่ค่อยโดน skill แล้วมากเน้นเดินตัวแทงอย่างเดียวยกเว้นมันจะ skill ล็อก ไอตัวโจมตีของเราเราจะปล่อยให้ตัวโจมตียืนไป มันจะมีวิธีการเดินของตัวแทงอยู่ มาถึงปล่อยเดินไปเลย ขยับน้องเชนิดหน่อย เอ้ยไม่ใช่น้องเชน้องเอียน ให้มาอยู่ตรงนี้ เราวงกลมขึ้นแล้วเอาตัวแทงเดินไป แล้วเดี๋ยวพอมันโหลดเสร็จถึงนั้นเสร็จอะเราขยับตัวแทง เห็นไหมมาอยู่ตรงนี้ มันจะ skill ตรงนี้หนึ่งที แล้วมันก็จะไปข้างหลังหนึ่งทีไม่ก็ข้างๆหนึ่งที เห็นนะแล้วเราก็เดินกลับไป นี่ซุมตัวขึ้นแล้วเรา ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ปล่อยตีต่อได้ แล้วมันก็จะมา skill มาตรงนี้แล้วเราก็เดินกลับไปแล้วเราก็ตัวแทงกลับมา <laughs> อันนี้จะวุ่นวายหน่อย แต่มันจะง่าย ถึงให้เอาเชมา buff damage ตอนนี้พิซซ่าเราก็หลบปล่อยตัวตีแล้วก็ตัวแทงยืน อันนี้จะเป็นเส้นละ ถ้าเล่นง่ายๆก็เราไม่ต้องไปรอข้างหน้ามังกร ปกติผมเล่นผมจะไปรอตรงหน้ามังกรแล้วผมก็จะปล่อยตัวตีตีแต่อันนี้เราเล่นแบบ เอาชัวร์ safe แล้วก็ นี่พอมังกรเดินมาแล้วก็ปล่อยตัวโจมตีแล้วตัวแทงเดินมาข้างหน้าอย่างเดียว อันนี้ใหม่ก็พยายามไอ้ เก็บไปทันอันนี้จะพ้นหน้า แล้วก็เหมือนเดิมปล่อยตัวตีเอ้ยเฮ้ย ลืม นี่เดี๋ยวพอไอ้ตรงนี้เสร็จมันจะพ่นข้างหน้าเอาตัวแทงเดิน ลงมาปุ๊บเอาตัวแทงเดิน ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมโดนปะวะเอาได้อยู่ เอาอีกแล้ว ไม่โดนไม่เอาตัวแทงมั่งวะอันนี้มันกว้างตีไม่ได้แล้ว แต่มันก็จะมาทางนี้ แล้วเอาตัวแทงกลับมา เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาคันนี้เอียนเว้ย เอา จะเอียนตีได้นี่หว่า แต่ไม่เอาดีกว่าพ่นอีกแล้ว เอาตัวแทงกลับมา เฮ้ย ไม่ทัน เส้นอีกแล้วเส้นอีกแล้ว เนี่ยถ้าเป็นผมเกิดผมเดินหลุดเดี๋ยวผมจะมารอตรงนี้ แล้วก็เอาตัวแทงมาข้างหลังมันก็จะ skill ตรงนี้ แต่มันจะเสี่ยงตรงทางมันน้อย เนี่ยทางที่ให้มันให้หลบให้เล่นมันน้อย นะ ถ้ายังไม่คล่องอ่ะอย่าไปรอเรารอดีกว่า รอมันเดินมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็รอไกลไป <laughs> เสียเวลาทำ damage หมดอะไรเงี้ยมันจะพุ่งมามันจะมีพ่นมาหาเรานะ เราต้องเตรียมตัวเดินตัวแทงนะเนี่ยลงปุ๊บเดินเอ้า <laughs> อันนี้ผิด skill ดีกว่า แล้วก็ปล่อยตัวตีตีไป เนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้ผมจะเดินไม่ทัน เอ้ยเดี๋ยวผมลืม ถ้าเกิดมันพ่นเราต้องมาอยู่ฝั่งเพื่อนนะ ไม่งั้นมันจะพ่น ไปข้างหลังตัวแท้งอ่ะ ง่ายๆอันนี้ลาเชล แล้วก็ skill มาอีก เครื่องพิซซ่า อีกแล้วบ่อยยังเฮ้ย ตีไม่ได้ เราเริ่มปลอดภัยเรามายืนรอตรงนี้ พอมันพ้นอย่างนั้นเดินมาหาเพื่อน เออเฮ้ออ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย อ้าวพลาดดิ อย่างนี้คือพลาดดิ อ่ะจบพอดี จบครับ อันนี้ถ้าใคร มันน่าจะมีกันหมดไหมลิง อเดลเนี่ย ใครไม่มีลองเปลี่ยนเป็นตัวที่แบบ ที่ไม่ใช่กระโดดอ่ะ อย่างไอ้นี่ก็ยังมีเสียงอันติมัน พุ่งไปข้างหลังใช่ไหม ลองปรับดูเอาอะ ไวเลสเนี้ยปวดหัวสุดแล้ว ผมลองหาหลายวิธีมากไอเลสเนี้ยดู YouTube ก็เยอะ แต่ขี้เกียจดูแล้วเลยใช้วิธีง่ายๆเอารูดี้ลงไปเนี่ย เพิ่มเกาะ นี่ก็ใส่อย่างนี้ดีกว่า ลบบัฟแม่งเลย เพิ่งได้ประดับมาใส่เลย ทำไมถึงเอาไอ้นี่ไปแทง เพราะมันมี skill heal ผมเคยลองแล้วรูดี้กับไอ้นี่แทง ผมว่าไอ้นี่แทงมันโอเคกว่า เพราะว่าเชมันไม่ใช่ตัว heal จ๋าขนาดนั้นนะ สำหรับทีมนี้นะ แต่คุณจะลองปรับดูก็ได้เผื่อแบบ ผมไม่รู้ดิแล้วแต่ดีมันอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้เป็นรูปแบบพื้นฐาน เน้นน้องเชตีเร็ว ไอตัวนี้ใครมี E1 ผมว่าใช้ E1 ดีกว่า แต่ว่าผมไม่มี โอเคไป อันนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยอะ คุมตัว damage เราอย่างเดียวพอ สัตว์ก็ตามมีตามเกิดใครมีตัวอะไรใช้ตัวนั้น ข้างหลังเลยอันนี้กลับมา ขยับน้องเช่หน่อย
I'll end all of you. Don't get in my way. I'll end all of you. Don't get in my way. I'll end all of you. Don't get in my way.
ไซอินมันชอบกระโดดแล้วไอ้นี่มันชอบแบบหันกลับมา บางทีเรากดเอาไอ้นี้ออก control อะไรพวกนี้กันเองก็ได้นะ
All of you. Don't get in my way.
มุมเอียงมันแปลกๆไว้ขยับตัวแท้งหน่อยดิ เดี๋ยวแม่งพ่นหลังแน่เลยถ้าจำไม่ผิด พ่นข้าง
Don't get in my way.
นี่พ่นหลังด้วย ดีนะไม่เกาะ ขยับน้องเช่หน่อย
Don't get in my way. I'll end all of you. Don't get in my way.
พ่นหลัง พ่นข้างก่อนแล้วพ่นหลัง มีเกาะพอดีก็มาดิ ปล่อยไปเล่นชิวๆมีรูดี้เล่นชิว
Don't get in my way. I'll end all of you. Don't get in my way.
เอาอีกแล้วกระโดดอีกแล้ว เฮ้ย พี่เขาเชวะ ดูดิ ไอ้กระโดดอีกแล้วตึ๊บปั๊บตึ๊บ อ้าวอ้าวตามเซ มาดิ เนี่ยผมค้นพบว่าทีมนี้ ผมเห็นใน YouTube มาไทยที่ใช้ทีมเนี้ย มันเล่นง่ายดีว่ะ ขยับก็ได้ คนหลังไป เราไม่อยากโดน damage แล้วอ้าว โอ้โหสอินกระโดดอีก เหี้ยดีแล้วไม่ตาย เล่นง่ายไหม แต่นาทีนี้มันอยู่ที่ codex แล้วด้วยนะ codex แต่ละ ID มันไม่เท่าอ้าวเชไปแล้วอ้าวลืมดู <laughs> อ่ะเงี้ยพุ่งหลังอีกแล้วฮิวไปที เฮ้ยเชไปได้ไงวะ อาจจะ โอ้ย ประมาณเนี้ย โห20 กว่านาที ป่ะจบ ไอที่ผมก็ยังไม่ได้เซียนนะ แต่ไอที่ผม ทำ damage ได้เยอะๆอาจจะเป็นเพราะ codex ผมก็ได้ ขิงหน่อย ไป